ใช่ค่ะ ก็ก่อนหน้านี้ที่หายหน้าหายตาไปก็มีถ่ายไฟน้ำค้าง แล้วก็มีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่เป็น สามสิบเพิ่งเริ่มต้น ก็มี plan ที่จะ on air น่าจะปีหน้าเหมือนกัน ไม่กดดันค่ะ ก็ก็อย่างที่บอกว่าคือด้วยทุกๆอย่างตอนนี้ทุกๆอย่างมันเปลี่ยนไประบบของแต่ละอย่าง ทุกๆคนการดูหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเราเข้าใจได้ ฉะนั้นเราแค่แบบ enjoy กับงานที่เราทำแล้วก็ happy กับคนที่มองว่าเออละครเรื่องนี้สนุกเรา happy แล้วค่ะ ก็มุกไม่ได้เก็บเอาอะไรมากดดันตัวเอง
มุกดาแบบนี้แบบเรียกว่าแฟนคลับเนาะก็แบบว่าเออออกมาแซวๆว่าแบบ นางเอกอ่ะเขาเรียกว่านางเอกกู้เรตติ้ง
โอ้ย
จะกลับมาช่วยกู้เรตติ้งเราเมื่อไหร่
ละครมุกยังไม่ได้ on เลย ตอนนี้คือ ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าละครจะกลับมา on เมื่อไหร่ หมายถึงว่าอันที่มุกเล่นเนี่ยจะมี plan on air เมื่อไหร่ยังไม่ทราบ แต่ว่าก็ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันค่ะ แต่ว่าจะถึงขั้นกู้เรตติ้งเลยเหรอทุกคนละครละครทุกเรื่องดี
เออเขาแบบ มันมีช่วงนึงมันมีช่วงหนึ่ง
เราเป็นตัว
หมด
ที่เราแบบเออกู้หน้ากู้ตาได้อะไรอย่างเงี้ย
top นะ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นละครทุกเรื่องทุกคนดีหมดดีกันคนละแบบค่ะ
แอบกดดันไหมคะพอแฟนๆคาดหวังกับเรามาเยอะขนาดนี้
มันกดดันไหมคะ
ไม่กดดันค่ะก็ก็อย่างที่บอกว่าคือด้วยทุกๆอย่างตอนนี้ทุกๆอย่างมันเปลี่ยนไประบบของแต่ละอย่างทุกๆคนการดูหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเราเข้าใจได้ ฉะนั้นเราแค่แบบ enjoy กับงานที่เราทำแล้วก็ happy กับคนที่มองว่าเออละครเรื่องนี้สนุกเรา happy แล้วค่ะ ก็มุกไม่ได้เก็บเอาอะไรมากดดันตัวเอง
เราได้มีคุยกับทางผู้ใหญ่ไหมคะว่ามันจะมีกำหนดเมื่อไหร่หรือว่าจะยังไงเส้นทางข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
กำหนดละครเหรอคะก็ก็ได้ยินแว่วๆว่าอาจจะประมาณนี้ on ประมาณนี้แต่ว่าที่ชัวร์ๆจริงๆมุกยังไม่ยังไม่ทราบจริง
แต่จะได้ดูกันภายในปีนี้ไหมคะปีนี้ไหม
ๆไม่ไม่ทราบเลยค่ะต้องลองต้องรอแบบจริงๆว่าเมื่อไหร่
แล้วตอนนี้
ในก่อนหน้า ในก่อนหน้านี้หายหน้าหายตาไป
ใช่ค่ะก็ก่อนหน้านี้ที่หายหน้าหายตาไปก็มีถ่ายไฟน้ำค้างแล้วก็มีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นสามสิบเพิ่งเริ่มต้นก็มี plan ที่จะ on air น่าจะปีหน้าเหมือนกันสองเรื่องนี้น่าจะปีหน้าคิดว่า
ก็คือเหมือนแบบว่าตอนเนี้ยคือทุกอย่างรอเรียกว่ารอแผนเนาะ
ใช่รอรอแผนรอจังหวะเวลาอะไรต่างๆอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นแพลตฟอร์ม
กับกับสัญญาตอนนี้เราเราเรายังอยู่ช่องเจ็ดใช่ไหมคะ
ตอนนี้ยังอยู่กับช่องเจ็ดค่ะ
ก็บอกว่าตอนเนี้ยมุกเขาเรียกว่า คลื่นลูกใหม่มันมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือเหมือนจะค่อยๆขึ้นบนรุ่นพี่แล้ว
เป็นเรื่องธรรมดาเราแก่แล้วก็ให้เด็กๆขึ้นมาก็เป็นเรื่องปกติค่ะพอเราโตขึ้นประมาณนึงทุกทุกทุกอย่างมันก็จะมี gen ใหม่ขึ้นมาก็มามาได้รับบทบาทใหม่ๆที่เราเคยเล่นเราโตไปเราก็จะเป็นอีกแนวนึงเล่นอีกบทบาทนึงก็ตามอายุเข้าใจได้
อย่างเราเองก็เรียกว่าทำใจใช่ไหมคะถ้าเกิดวันหนึ่งกระแสเราอาจจะไม่ได้แบบเปรี้ยงเหมือนที่ผ่านมา
จริง ๆ ก็ ท ทำใจได้ไหมเหรอคะ มัน มันไม่ถึงขั้นต้องทำใจ มุกเป็นคนแบบชิล ๆ อยู่แล้ว เพราะว่าเรา enjoy กับการทำงานที่แบบ เฮ้ย เรา เรามีความสุขกับงานนี้ เรา เราแบบโฟกัสแค่นี้เลย ความสุขของเราได้ทำงาน happy จบ เพราะเราไม่ได้ เราไม่ได้มองอะไรรายล้อมขนาดนั้น แค่ แค่มีความสุขกับการทำงานก็พอ
อย่างกระแสคู่จิ้นเราเนาะอย่างก่อนหน้านี้มันก็ค่อนข้างที่จะแบบเยอะเหมือนกันหลังจากนี้ล่ะ จะเป็นยังไง
หลังจากนี้จะเป็นยังไง มุกก็ เอาจริง ๆ มุกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็คิดว่าแฟน ๆ ทุก ๆ คนที่รักในตัวมุกเข้ม ก็ยังคงแบบคอย support มุกกับเข้มมาตลอด ไม่ว่าเราจะทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นงานข้างนอก งานข้างใน งานละครคู่ หรือว่าแบบเป็นมุมอื่น ๆ ก็ยังเห็นว่าเขาก็ยังรักเรา ยังคอย support เราเสมอ ก็คิดว่าการที่มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อย ๆ ก็ ก็เป็นสิ่งที่น่ารัก แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับบ้านคู่ บ้านเดี่ยวทุกคนมาก ๆ
อัปเดตสถานะหัวใจบ้าง
ตอนนี้โสดค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ไม่มีใคร
คำตอบเดิมตลอด
อะไรนะ
ไม่มีใครเข้ามาพูดคุย
ก็ ก็มีบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้คุยกับใครจริง ๆ ค่ะ ใช่
แต่เรางงไหมคะว่าเราสวยขนาดนี้เราโสดได้ไง
หนูไม่รู้เหมือนกัน อาจจะ คือโฟกัสเราอาจจะเปลี่ยนไป เราอาจจะมีความสุขกับการแบบไปเที่ยวกับเพื่อน สนุกกับการใช้ชีวิตคนเดียว ไปนู่นไปนี่คนเดียว หรือทำอะไรคนเดียว
อย่างนี้แฟนๆก็มีความหวังมากขึ้นแล้วกับคู่จิ้นเรา
มีความหวังมากขึ้น ไม่รู้เหมือนกัน ไม่อยากให้ทุกคนคิดไปไกล หรือว่าไปถึงจุดไหน แต่ว่าด้วยมุกกับเข้มอะ เรามีมิตรภาพที่ดีต่อกันมาก ๆ แล้วเราสนิทกันแบบ แบบมาก ๆ จริง ๆ เราเลยแบบ เราเลยรู้สึกว่าการอยู่แบบเนี้ย เป็นเพื่อนกัน support กัน หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่ยั่งยืนมาก
ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาอยากจะขยับสถานะจากใครมากกว่าคู่จิ้นล่ะ
ๆ ค่ะ
พร้อมเปิดโอกาสไหม
ว้าย พูดยากเลย <chuckles> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ามันเป็น มันเป็นจังหวะเวลามั้งคะ แต่ว่าอยู่แบบนี้มันก็ happy
แล้วมันเหงาไหมคะโสดเหงาไหมคะ
ก็ไม่เหงานะคะ ช่วงหลังหนูอยู่กับเพื่อนเยอะ มุกอยู่กับเพื่อนเยอะมาก ๆ ก็แบบเริ่มน่าจะชินแล้ว
แล้วตอนนี้สเปคเราอะคะสเปค
สเปก ไม่มี ขอแค่คุยกันแล้วโอเคค่ะ เพราะว่าแบบ คือแค่เป็นคนดูคนจากการคุยมากกว่า แค่แบบถ้า ถ้าคุยกันโอเค คลิกไปกันได้ก็ ก็คุยค่ะ